พูดถึง คำอวยพรของท่านสีจิ้นผิงนะในปีนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าอันแรกเลยมีการแตะ หลายๆแง่มุมตลอดเวลาประมาณสัก12นาทีที่ท่านกล่าวนะครับก็สะท้อนภาพส่วนต่างๆนะตลอดปีที่ผ่านมานะในปีเถาะในปี 2023 ที่จีนต้องประสบเช่น เผชิญกับความท้าทายในหลายส่วน นะครับท่านก็เปรียบเทียบส่วนนี้ว่าเหมือนกับเจอคลื่นลม นะที่ถาโถมเข้ามานะแต่ท้ายที่สุดจีนก็สามารถรับมือ แล้วก็สานต่อสร้างโมเมนตัม ที่ดีสำหรับปีมังกรคือปีนี้ได้ด้วยนะครับในส่วนนี้ก็สะท้อนว่าจีนเนี่ยยอมรับว่าตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนเผชิญกับความท้าทายในหลายด้าน
ค่ะ
นะครับทั้งในมิติเชิงเศรษฐกิจปัจจัยเชิงภูมิรัฐศาสตร์หรือแม้กระทั่งภัยธรรมชาติอื่นๆนะแม้ว่าท่านจะไม่ได้พูดลงรายละเอียดในส่วนนี้นะแต่เราเนี่ยรู้สึกได้นะครับ ในคำกล่าวเนี่ยผมจึงคิดว่าสะท้อนว่าจีนพึงพอใจ นะกับจะเรียกว่าเป็นความสำเร็จหรือการบรรลุเป้าหมายในส่วนของการเผชิญกับความท้าทายนะในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เหมือนกับพูดทำนองว่า ไอ้ที่เจอเนี่ยนะคลื่นลมเหล่านี้เนี่ยนะครับมันทำให้จีนเนี่ยมีความยืดหยุ่น และทรงพลังมากขึ้น นะครับอันนี้ก็สะท้อนว่าง่ายๆจีนแข็งแกร่งถ้าสื่อสารไม่ใช่แต่เฉพาะชาวจีนนะแม้กระทั่งชาวโลกเนี่ย
ค่ะ
นะก็กำลังบอกว่าจีนเนี่ยมีความแข็งแกร่งอยู่นะแล้วก็จะสามารถ ต่อสู้กับคลื่นลมแรงนะที่จะต้องเผชิญอีกต่อไปในปีถัดไปอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นส่วนแรกที่ท่านสะท้อน ส่วนที่สองที่น่าสนใจที่ผมชอบก็คือว่าท่านเนี่ยแตะประเด็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพสูง คือท่ามกลางความพยายามในการพัฒนาของจีนเนี่ยจีนก็ยังยึดนโยบายการพัฒนาคุณภาพสูง การเติบโตการรักษาการพัฒนาบนพื้นฐานของนวัตกรรม นะถ้ามีการพูดถึงนวัตกรรมต่างๆถ้าใครดูโทษนะครับ CCTV นะ ในคำตอนขณะที่ท่านกล่าวเนี่ยนะก็จะมีภาพประกอบด้วย
อืม
นะครับก็ ว่าง่ายทุกแง่มุมเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ด้านอุตสาหกรรมได้รับการยกระดับ นะครับด้าน เราเห็นนวัตกรรมต่างๆของจีนผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ในคำกล่าวของท่านเนี่ยก็แตะตั้งแต่เรื่องของ พวกอวกาศก็มีนะสถานีอวกาศท่านก็พูดถึงลงไปจนถึงเรือดำน้ำยุคใหม่
ค่ะ
นะครับไล่ถึงนวัตกรรมในด้านแฟชั่นอย่างสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆซึ่งเราก็พอนึกภาพออกนะไม่กี่ปีไม่กี่เดือนก่อนนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะจีนก็ประสบความสำเร็จในการพัฒนา ชิป 7 นาโนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็หัวเว่ยก็เปิดตัวในขณะที่รัฐมนตรีพาณิชย์ของสหรัฐไปเยือนจีนนะครับรวมไปถึงเรื่องของรถไฟฟ้านะแบตเตอรี่ลิเธียมนะโซลาร์เซลล์ยุคใหม่อะไรพวกนี้นะท่านก็ยกตัวอย่างเรื่องพวกนี้นะครับในมิติด้านอุตสาหกรรมว่ามันมีความ อัจฉริยะแล้วก็มีความเป็นสีเขียวเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็สะท้อนเลยว่าจีนกำลังไปในทิศทางนี้ นะครับอุตสาหกรรมยุคใหม่ของเขานะครับเหล่านี้เนี่ยจะกลายเป็นเสาหลัก นะของการพัฒนาในยุคหน้าถัดจากนี้ต่อไป ในด้านของเกษตรกรรมเนี่ยนี่ก็น่าสนใจท่านก็บอกว่าไฮไลท์ของจีนในความสำเร็จเนี่ยก็คือ 20 ปีของการเพิ่ม ผลิตภาพหรือผลผลิตนะด้านการเกษตรโดยเฉพาะยิ่งด้านธัญพืช เขาเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง 20 ปีเลยนะ
ค่ะ
และปีที่ผ่านมาก็เป็นความสำเร็จที่สูงกว่าเป้าหมายจีนตั้งเป้าหมายไว้ประมาณสัก650 ล้านตัน นะเขาก็ทะลุเลยไป680 690 ล้านตัน นะในปีที่ผ่านมานะปีนี้ก็ยังตั้งเป้าหมาย650 ล้านตันแล้วก็จะผมคิดว่าจีนก็ยังจะเดินหน้าพัฒนาต่อไปนะครับเอานวัตกรรมต่างๆที่ผมแตะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับมา ใช้ประโยชน์แต่ขณะเดียวกันพอท่านพูดถึงตรงนี้เนี่ย ท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้สื่อโดยตรงแต่ผมเนี่ยตีความว่าท่านกำลังบอกว่าการพัฒนาหรือความเจริญที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันไม่ได้สร้างภาระสร้างต้นทุนทางสังคมโดยเฉพาะยิ่งด้านสิ่งแวดล้อมเหมือนสมัยก่อน เพราะท่านบอกว่าท่านเนี่ยถ้อยคำอันหนึ่งท่านใช้คำว่าน้ำก็ใสขึ้นนะภูเขาก็เขียวขึ้น
อืมค่ะ
นะคือท่ามกลางการพัฒนาที่จีนเติบโตมาเนี่ยนะครับผลผลิตก็ดีด้านอุตสาหกรรมด้านการเกษตรแต่
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมดีขึ้น นะและท่านก็แตะทุกภูมิภาคเลยนะว่าเอาละจากนี้ไปจีนจะ พลิกฟื้นสร้างความกระชุ่มกระชวยให้กับพื้นที่แถบอีสานจีนแถบตงเป่ยนะตอนนี้ถ้าใครไปย่านนั้นก็จะหนาวหน่อยนะแล้วได้ยินฮาบินนะแถบเฮยหลงเจียงฉีหลินในแถบนั้น ลบ 30-40 องศานะครับในแถบเมืองใหม่สวงอานตรงใกล้ๆปักกิ่งนะครับปากแม่น้ำแยงซีเกียงลงไปถึง Greater Bay Area หรือแม้กระทั่งในพื้นที่ส่วนอื่นๆอันนี้ท่านก็แตะเพื่อสะท้อนว่าจีน ว่าง่ายพัฒนาพื้นที่ความเจริญของเขาเนี่ยแผ่ซ่านออกไปในทุกภูมิภาค อันนี้ก็เหมือนกับว่ากำลังบอกว่าพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยนะไม่ลืมนะทุกๆภาคส่วน นะครับของประเทศแม้กระทั่งในพื้นที่ชนบท นะจีนก็ยังมีภารกิจของการสร้างความกระชุ่มกระชวยนะในยุคใหม่อยู่ต่อไป วันนี้สิ่งที่เชื่อมโยงกันก็คือภาค ที่ขยับจากจีนแผ่นดินใหญ่ไปยัง จะเรียกว่า เขตปกครองอิสระต่างๆนะครับฮ่องกงมาเก๊าหรือแม้กระทั่งไต้หวัน
ค่ะ
นะครับจีนก็แตะในประเด็นเหล่านี้ในส่วนของฮ่องกงมาเก๊าเนี่ยท่านก็บอกว่าจีนจะยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของการรักษาเสถียรภาพความมั่นคงและการพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองในระยะยาว
ค่ะ
นั่นหมายความว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นการออกกฎหมายกฎระเบียบการยกระดับการคุมเข้มนะทางด้านความมั่นคงต่างๆในพื้นที่ใช่ไหม ท่านก็บอกว่าจากนี้ไปเนี่ยนะจีนก็จะค่อยๆพัฒนาฮ่องกงมาเก๊าให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองในระยะยาว แต่กรณีของไต้หวันนะท่านพูดแต่ละว่าผู้คนสองช่องสองฝั่งตรงช่องแคบไต้หวันเนี่ยนะครับน่าจะต้องหันมาร่วมมือกันมาจับมือกัน นะครับเพื่อ ว่าง่ายฟื้นฟู ความเป็นชาติจีน นะครับท่านไม่ได้พูดโดยตรงว่า จะรวมไต้หวันมาเป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่เมื่อไหร่อย่างไรนะครับเหมือนที่บางคนมีกระแสข่าวปล่อยออกมาแต่ว่านั่นก็เป็นจุดมุ่งหมายที่ซ่อนอยู่นะของพรรคคอมมิวนิสต์จีนโดยเฉพาะยิ่งในยุคสมัยของท่านสีจิ้นผิงที่อยากเห็นไต้หวันผนวกรวมเข้ามานะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ อันนี้ขยับไปภาคต่างประเทศ นะน่าสนใจมากท่านบอกว่าจีนในช่วงปีที่ผ่านมานะโอ้ทำอะไรดีๆเยอะแยะเลยนะพัฒนาในประเทศเจริญแต่ไม่ลืมนะที่จะทำกระจายความเจริญนะเพื่อไปโอบกอดนะครับ ภาพของความร่วมมือในระดับระหว่างประเทศ เช่นท่านพูดถึงการประชุม จีนแล้วก็เอเชียกลาง นะครับท่านถึงพูดถึงการประชุม BRI ประชุมสุดยอด BRI นะในช่วงเดือน 9 เดือน 10 ที่ผ่านมานะครับท่านพูดถึงการจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกที่เฉิงตู รวมทั้งเอเชียนเกมที่เราก็เห็นภาพข่าวใช่ไหมโอ้โหเราเห็น อะไรนะแอนิเมชันต่างๆที่ถูกนำมาใช้ เรื่องนี้ท่านก็บอกว่าโอ้ ภาพยนตร์นะหรือแม้กระทั่ง ชุนเฉาเราวันหลังเราต้องหาเวลามาเล่าเรื่องนี้ให้แฟนๆรายการฟังชุนเฉาคือเหมือนกับ พรีเมียร์ลีกของ ระดับหมู่บ้าน
อื
นะที่กุ้ยโจวเขาจัดแข่งทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลนะแล้วกลายเป็นทัวร์นาเมนต์ของพื้นที่ในชนบทที่โด่งดังไปทั่วประเทศจีนแล้วก็ผมคิดว่าใครไปเมืองจีนตอนหลังเนี่ยจะได้ยินข่าวนี้แล้วเรียกว่าชุนเฉานะเป็นเหมือน
ม ค่ะ
อะไรว่าเป็น พรีเมียร์ลีกของ หมู่ระดับหมู่บ้าน นะครับนั่นก็แตะโอ้เนี่ยแสดงว่าท่านแตะทุกภาคส่วนเหล่านี้ นะครับอย่างครอบคลุมท่านก็บอกไอ้เหล่านี้สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นถ้าเปรียบบ้านเรากำลังคิดก็คือมันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญสำหรับประเทศจีนนะเพราะมันจะเป็นตัวกลไกขับเคลื่อนความสมัครสมานสามัคคีความกลมเกลียวของผู้คนของจีน ที่จะเชื่อมโยงกับโลกภายนอกนะได้เป็นอย่างดีนะอันนี้เป็นส่วนสำคัญที่ผมคิดว่า ท่านแตะแล้วก็ซ่อนไว้ด้วยนัยสำคัญที่น่าสนใจครับ
อืม
อืมค่ะอาจารย์เรื่อง คือปีทุกๆปีเนี่ยท่านก็จะกล่าวอวยพรให้กับชาวจีนใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
แต่ว่าทีนี้ในปีนี้เนี่ย ก็จะมีเพิ่มเติมซึ่งนงก็ไม่แน่ใจว่าปีก่อนๆท่านแตะอย่างประเด็นเรื่องของการ รวมชาติของแผ่นดินมาตุภูมิอะไรแบบนี้นะคะอาจารย์ประเด็นฮ่องกงไต้หวันมาเก๊าเนี่ย ปีก่อนๆเนี่ยท่านสีได้มีการพูดถึงประเด็นเหล่านี้ด้วยไหมคะอาจารย์คะ
เคยมีการพูดเป็นระยะระยะนะแต่มิติในการพูดและความชัดเจนเนี่ยอาจจะ
อืม อืม
ว่าง่ายมากน้อยแตกต่างกัน
อืม อ
นะแต่ปีนี้สะท้อนภาพอีกครั้งหนึ่งว่าจีนยังคงจะยึด
ืม
นโยบายหรือหลักการจีนเดียว
ค่ะ
นะครับที่ไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีน
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจีนก็จะใช้ความพยายามจากนี้ต่อไปในการที่จะ ผนวกหรือรวมไต้หวันนะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจีนในระยะยาวนะให้เกิดขึ้น
อืม
แล้วหลายคนบอกว่าโอ้จีนเตรียมบุกไต้หวันแล้วอันนี้
อืม
ผมว่าสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นยากมากนะยกเว้นแต่ว่ามันมีเหตุการณ์อย่างอื่นเกิดขึ้น
ค่ะ
จีนจะใช้เวลานะกับสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วจีนก็บอกถือจีนเขาประวัติศาสตร์ชาติเขา 5,000 ปีเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตลอดระยะเวลาหรือทางไกลที่เกิดขึ้นเนี่ยจีนก็บอกว่าพร้อมจะเดินทางไกลเพื่อที่จะทำให้ชาติของเขาได้เป็นปึกแผ่น นะครับบนพื้นฐานของความสงบสุขเพราะก็ไม่อยากให้
ค่ะ
ว่าง่ายต่างชาติเข้ามาแทรกแซง
ค่ะ
ประเด็นความผัดประเด็นจะเรียกว่าความมั่นคงภายในประเทศของเขา
อื
ครับ
ค่ะ
ม
อย่างปีนี้เองก็จะเป็นปีที่ครบรอบวาระครบรอบ 75 ปีของการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน เห็นว่าท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ได้วางเป้าหมาย ในคำกล่าวไว้ด้วยใช่ไหมคะ เป้าหมายของประเทศอะค่ะ
ครับ ครับก็ในทุกๆหมุดหมายของจีนเวลาแตะในส่วนไหนเนี่ยจีนก็มักจะพยายามตอกย้ำว่า ง่าย ทุกจังหวะก้าวย่างที่เขาเดินไป นะของการ ก่อตั้งของการ เป็นประเทศจีนของการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนอะไรต่างๆเหล่านี้นะมีนัยยะความสำคัญ นะที่สูงมาก
ค่ะ
นะครับเหมือนกับ เมื่อปลายปีที่ผ่านมาเราอาจจะได้ยินข่าวใช่ไหม
ค่ะ
เอ๊ะทำไมจีนให้ วีซ่าฟรีกับมาเลเซียนะครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
ปีนี้ก็จะเป็นปีครบรอบความสัมพันธ์นะ50 ปีความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับมาเลเซียเขาก็ให้เป็นของขวัญ
อืม
อ๋
เมื่อปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
อ
แล้วก็เริ่มมีผลบังคับใช้นะต่อเนื่องตลอด1ปี
ค่ะ
นะครับไทยเราเดี๋ยวก็จะได้ข่าวกระแสข่าวว่าก็จะประกาศอยู่เร็วๆนี้เหมือนกัน
เมื่อเช้า
ค่ะ
นะครับเพราะ
นายก
เมื่อเช้าท่าน
ฉะนั้น
confirm
ใคร
นายก
แล้วค่ะ
ที่อยากจะไปประเทศจีน
ค่ะ
นะรอวีซ่าฟรีอยู่ก็ผมคิดว่าอาจ จะ <laughs> ดีใจนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่จะได้ไปจีนสะดวกขึ้นครับ
ค่ะ เมื่อเช้าท่านนายกเศรษฐาก็ประกาศแล้วค่ะว่าไม่ต้องขอวีซ่าอย่างเป็นทางการเริ่ม1มีนาคมนะคะ
อ๋อครับ
อันนี้จะกระตุ้
นะเนี่ยฮะ
นการเดินทางไปจีนยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็จะทำให้การเดินทาง ไปท่องเที่ยวเมืองจีนนะสะดวกคล่องตัวขึ้นเพราะในช่วงหลังเราอาจจะได้ยินข่าวว่าบางทีเราจะเดินทางไปเมืองจีนเนี่ยต้องขอวีซ่าขั้นตอนในการขออาจจะมีความยุ่งยากมีความลำบากนะแถมอาจจะมีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
นะครับหรือบางคนเนี่ยมีภารกิจเร่งด่วน
ค่ะ
นะจะต้องไปนะครับจะไปติดต่อค้าขายเพิ่งรู้ว่ามีงานแสดงสินค้าคู่ค้าที่เมืองจีนติดต่อประสานงานมาต้องรีบไปโอ้ขอวีซ่าไม่ทัน
ค่ะ
นะครับหรือจองตั๋วต้นนะครับกระชั้นชิดค่าใช้จ่ายก็แพงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะดังนั้นถ้าจากนี้ไปเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะวางแผนนะได้ล่วงหน้าไม่ติดขัดเรื่องวีซ่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าก็จะเห็นคนไทยเนี่ยเดินทางไปเที่ยวเมืองจีน มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นจีนก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับไม่ได้เฉพาะในมิติเชิงสันทนาการนะ
ค่ะ
แม้กระทั่งในเชิงธุรกิจนะด้านสินค้าด้านบริการต่างๆผมว่าจะเป็นโอกาสของคนไทยนะครับ
อืมค่ะอาจารย์คะก็อย่างการถอดรหัสของ คำอวยพรของท่านสีจิ้นผิงที่อาจารย์เล่ามาเนี่ยนะคะอย่างนี้เราจะมีข้อแนะนำกับบรรดานักธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการที่อย่างไรก็ตามก็อยากจะไป
ครับ
บุกตลาดจีนหรือว่าจะไปสร้างโอกาสในประเทศจีนเนี่ยเราจะถอดรหัสตรงนี้แล้วก็นำมาปรับยังไงได้ดีคะอาจารย์คะ
สิ่งที่น่าสนใจคือท่านสีจิ้นผิงพอพูดถึงความท้าทายในปีที่ผ่านมาแล้วท่านก็บอกว่าจีนเนี่ยในตอนท้ายนะท่านก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยจีนจะกลับมา
อืม
อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
หมายความว่าการเติบโตในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งในช่วงโควิดเนี่ยวิกฤตโควิดเนี่ยเหมือนกับจีนก็อาจจะชะลอไป นะครับแต่ท่านก็สร้างความมั่นใจนะว่าจีนเนี่ยจะพลิกฟื้นกลับมาเติบโตอย่างมีเสถียรภาพ นะครับ ท่านจะให้จีนจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาในทุกมิติ
ค่ะ
นะท่านถึงขนาดพูดเลยนะการพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเรื่องของการศึกษาการสาธารณสุขอะไรพวกนี้เนี่ยนะซึ่งเป็นองค์ประกอบซึ่งเราอาจจะคิดว่ามันไกลตัวเราแต่ท่านบอกว่า จีนจะให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า
อืมค่ะ
อืม
นะกับสิ่งต่างๆเหล่านี้แสดงว่าการเติบโตของจีนในอนาคตเนี่ยนะจะเป็นมิติของการพัฒนา คุณภาพสูง นะอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในตอนต้นก็หมายความว่าเศรษฐกิจจีนจะเติบโตต่อไปตลาดจีนที่เคยใหญ่และเติบโตแรงก็จะพลิกฟื้นกลับมาเติบโตนะอย่างมีเสถียรภาพในระยะยาวนะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยคิดว่าต้องมองภาพของเศรษฐกิจจีนตลาดจีน นะในมุมมองใหม่ นะว่าจีนจะเติบโตทั้งที่ใหญ่อยู่แล้วเนี่ยก็จะใหญ่กว่านี้อีกนะและจะใหญ่อย่างมีเสถียรภาพซึ่งมันเป็นประโยชน์นะสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยเวลาเรามองตลาดในต่างประเทศเนี่ยแล้วมันเผชิญกับความเสี่ยงต่างๆแล้วมันผันผวนเนี่ยบางทีเราก็ไม่ค่อยอยากจะไปบุกตลาดหรือต้องปวดหัวกับการแก้ไขปัญหาแต่พอตลาดเหล่านั้นเนี่ยมันมีการเติบโตที่ต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้ว่าง่ายระดับของการแข่งขัน นะภายใต้ตลาดที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันไม่กดดันเราในเชิงลบหรือต้องปวดหัวแก้ปัญหานะกันเป็นรายปีเราก็สามารถวางแผนการทำธุรกิจของเรานะกับตลาดจีนได้ในระยะยาวนะเรื่องแบบนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าประเทศไทยและผู้ประกอบการไทยต้องให้ความสนใจครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ